นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวจากใจฟูสตอรี่ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าระยะห่างของคนที่อยู่คอนโดตึกตรงข้าม อาจจะกลายมาเป็นระยะใกล้กว่าที่คิด
เฮ้ยอย่าคุณ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการกักตัวอยู่ในคอนโดแล้วก็
ชีวิตคนปัจจุบันน่ะเราไม่ค่อยจะรู้จักคนที่อยู่ฝั่งตึกตรงข้ามเราอ่ะมันจะมีตัวละครชื่อโขม
คือโขมเขาก็ได้เจอกับเอสเธอร์ก็คือเป็นชื่อจริง ๆ อยู่ห้องตรงกันข้าม
แล้วปกติโขมมันจะเป็นพวกแบบคนชอบเล่นเกมอะถ้าเพื่อนท้าเรื่องอะไรก็ตามมันจะแบบกูจะต้องเอาชนะให้ได้อะไรเงี้ย
กูท้าให้มึงไปจีบสาวห้องตรงข้ามอ่ะให้ได้ภายใน 14 วัน 20,000 เบ็ดป่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของโขมกับจิงจิงขึ้นมาที่อยู่ห้องตรงข้ามกัน
มึงเตรียมไว้ได้เลย 20,000
เจอเธอแล้วมันใจฟู แค่มีเธอก็จอยฟู
โดยที่จริง ๆ แล้วโขมอะก็มีแฟนอยู่แล้ว ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าพอปัญหามันบานปลายเกิดขึ้นเนี่ยโขมมันยังไงต่ออะไรเงี้ย
ต้องตามไปลุ้นในใจฟูสตอรี่ 11 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์